สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องปอน หมอแคนสายจวดนะครับ วันนี้เราก็ จะเดินทาง ไปหาเจ๊จอยนะครับ เพิ่ง เพิ่งเสร็จภารกิจครับ มากับ คุณเชนจัง แล้วก็ อันที่จริงกะ มามาส่งน้องเขาแหละแต่ว่าผมคิดฮอดเจ๊ผมเลยติดรถมานำ เลยติดรถมานำเพิ่น ครับบ่ได้พ้อหน้ากัน ช่วงสิบ่หลายมื้อแล้วบ่ ครับบ่มีเวลาเลยครับยากงาน ยากงานอยู่ฟาร์มเขาเฮ็ดหยังอยู่วะ ไปกันครับบุกบ้านเจ๊กันครับ ตอนนี้เราก็ถึง โอ้ยแสงถึงบ้านเจ๊แล้วนะครับ นี่ครับผม แม่สวัสดีครับ
แม่ยังบ่เป็นแม่เลยน้อง
แม่บ่นั่นโอ้สวัสดีครับแม่
อ๋อปกติมีแต่แม่เนาะนั่งนั่งอยู่นี่เนาะเขามาเนาะ
เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
นี่ เอาไอ้เส้นมาหอดได้ถึงครับ
เอามาแต่ก่อนน่ะเนาะ
แม่นว่าเปิดรายการก็ยังนั่งมานำกันอยู่
แม่นบ่
<laughs>
เสาอยู่ครับน้องแป้งบ่อยู่
ฮะ
น้องแป้งบ่อยู่มั้ง
แม่นลือ
แม่น
มันมีโถเด็กหน่อย
แต่เสาอยู่
คือบ่คอหา
บ่กล้าพ้อหาดอก
หึ
บ่กล้าเขาบ่รับ
คอคอเบิ่ง บ่เคยบ่บ่เคยโทรหากันแม่นบ่นี่
บ่
แม่นบ่น้องน้องแป้งคือยังโทรปลุกโทรหยังอยู่ครับ
บ่มีเทื่อเดียวน่ะก็มิดจัดเลย
อืมน้องแป้งทักมาบ่ครับน่ะ
บ่
<laughs> เอาเจ้ไปไสแล้ว
สิได้เปลี่ยนสิได้เปลี่ยนสิได้เปลี่ยนจากเป็น ไอ้จีบน้องแป้งมาเป็นจีบน้องขนมไข่บาดนี้
ไสครับ
นี่นั่งอยู่โต๊ะนั่น
แม่นลือ
เออแม่นอยู่แหล้ว <laughs> โอ้เสียงเป็นผู้ชายเลย
น้องเขาว่าจั่งใดครับ
ฮะ
เป็นตาคือบ่ล่ะ
บ่คือว่าซั้น
เดี๋ยวน้องแป้งก็มาเล่นนำแล้วมั้ง
อิหยังนั่น
หือ
อิหยัง มันคืออิหยังสลาม เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมาหยอดมุกน้องน้องขนมไข่บัดจักหน่อย
แน่
น้องแป้งหายตัวสาบสูญแล้ว
เขายิ่งคอมเมนต์ให้เราอยู่
<laughs> ว่า
สองคนนี้ไอ้เซียนจังกับปอนหมอแคนไว้ใจบ่ได้เด้อว่าซั่น <laughs>
จีบ จีบผู้ใดก็ยาก
สองคนนี้บ่ไว้ใจบ่ได้สายตามันเจ้าชู้ทั้งสองเขาเจ้าว่า
น่ะ
โอ้ย อิหยังน้อทางนั้น ไสน้องคนใดเกาะที่ว่าสิจีบ
นั่นนั่งนั่งอยู่โต๊ะน่ะ
ไสพาไปดูไสไสพาไปดิ
<laughs>
ไสไสไสดูกันก่อน
เอาแล้วอันนี้ <laughs> จักหน่อยก็แล่นเข้าห้องจักหน่อยนี่
เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้ว เจ๊ทำงานอยู่นะครับ เฮ้
อืมนั่งอยู่หั่น
ที่ข้อยยกหวัดดีว่าหั้นแม่นบ่
ฮะ แม่น มันสิเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้ว
โอ๊ย
น้องแป้งนี่เมือบ้านน่ะเซาจีบสิจีบน้องขนมไข่ต่อไป
โอ้ย
โอเค
อิหยัง
<laughs>
มาตรฐาน
เบิ่งติล่ะนั่นนั่งอยู่หั่นจักหน่อยก็แล่นเข้าห้องนั่นน่ะอาย
ไสนี่บ่
นั่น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 เขินอีกแล้ว
เจอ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 
อุ้ยจะบอกให้บ่ค่อยได้ทายเด้อ
เดี๋ยวถือกันแปลงโต๊ะ
อืมบ่ค่อยถ่ายดอก
เจ้าได้มีบุญเด้อสิบอกให้แต่ขนาดช่องไม่ยังบ่ลงเด้อ
เดี๋ยวอยากรู้ว่าผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากเบิ่งว่า
หึ
ถ้าอยากเบิ่งว่า อิหยังวะ ลืม
อิหยังวะ
ลืมไหม
โอ้ ย
บ่แม่นหยังพู้นไปหา ไปหาจอย
เจ้รู้บ่ว่าผมสิบ่ได้อยู่แล้ว
เอาไปใส่เหยียบ
ผมสิกลับไปเรียนแล้วเดะ
วันไหนวันที่ไหน
ฮะ
วันที่เท่าไหร่
ไปวันที่สิบห้า
สิบห้ากลางเดือนนี้บอก
แม่น
คือจะไม่ไหวค่ะ
เราต้องไปเตรียมตัวประธานรุ่นเดะนี่
บอก เป็นลายอย่างเนาะ
โอ้ย
เป็นลายแบบไป
ซื่อซื่อเลยบ่ครับบ่บ่บ่คิดฮอดบ่อิหยังเลยบ่ ฮะ
โอ้ยเจ๊เราไปหาเห็ดมาเมื่อย
โอ้ยคุณเจ
บ่
ม
อยู่สภาพนี้คือมาตรหาเห็ดนะคะ
บ่
หาเห็ดว่า
ได้หลายบ่
ได้ได้
ไปเบิ่งแหน่ค่ายเบิ่งแหน่
ไปไปเบิ่งกับแม่เด้อ
ไปเบิ่งเห็ดข้างหลัง
ไปเจ้เราพาไปเบิ่ง
ไป ไปเบิ่งฝีมือจอยค่ะ
ถ่ายคลิปจังวะ ถ่ายคลิป
แล้วจะมาอีกไหม
ก็น่าสิสิ้นเดือนพู้นล่ะครับ
อ๋อไปสิบห้าวัน
สิ้นเดือนก็มา
อันนี้เห็ดนะคะ
มื้อสองมื้อโอ้
อันนี้เห็ดเพาะ
หาเองแม่นบ่ครับนี่
อืม
ตัวนี้เห็ดปวกค่ะ เจ๊จอยสิวิเข้าป่าเด้อค่ะมื้อนี้
เออ
เจ๊จอยทีมร้านค้าไปค่ะมื้อนี้
อันนี้
ไปน้ำตัวนี้ล่ะค่ะนี่บ่ได้ไปน้ำผู้บ่าวเด้อค่ะ
ไอ้โฟ
เด้อ
อันนี้เห็ดปวกนะคะ
ไปน้ำตัวนี้ล่ะ ขาก็เอามาค่ะเอาแต่ขา
สังเกตเบื้องขานะคะ
<laughs> โอ้ หาอยู่ไสครับนี่
สุดยอดเลย
หาอยู่ในป่า
โอ้เข้าป่า
อ่า ไอ ยังเกาะเขาเอื้อน
อ่า
อ่ายังเกาะผู้ผาผาชนะใด
เนี่ยโอ้ยสุดยอด
อืม
ไปเอาน้ำผาเด้อค่ะเด้อบ่ได้สวนเฮามันมา
แม่ล้างแกงอยู่ เดี๋ยวมากินน้ำกันเลยค่ะ เอฟ ซี
กำลังสิล้างแกงสู่กันกินนะคะ ใหม่ๆหอมห่วยๆเด้อค่ะนี่บางทีหุ่น
โอ
เห็ดปวกออกให้ม่สุดยอดเลยค่ะ บ้านเฮาคือสิหากินยากอยู่จังซี่กับเห็ดเพาะนี่
อืม
สุดยอดเลยค่ะนี่ ฝีมือเจ๊จอยเด้อค่ะเด้อทีมร้านค้าร้านบักใหญ่ไปหาแต่เห็ดปวกกับ
มื้อนี้ก็ทีมทั้งหลานทีมทั้งหนองนะคะ ไปใส่กับไปนะคะ
เพื่อไอ้ตัวนี้ค่ะ นอนบ่หลับค่ะ
เจ็บมึงอย่าไปใส่กับไปโหลดมื้อนี้
ผมยินเขาว่าเห็ดปวกออก อยู่ไม่ได้ค่ะ ไปค่ะไป ได้บ่ได้ก็ให้ไปสะก่อน
มาตรฐาน
เป็นคนมักเขาปลาเขาดงนะคะ เป็นคน
อืม
มักเขาปลาเขาดงชาวไร่ชาวนาได้เมื่อทุกอย่าง
โอ้ จั่งซี้ผมก็มักแหล้วจั่งซี้
โอ้ย
ชีวิตจำเจอยู่กับร้านค้าไม่ต้องไปเข้าป่าค่ะ
ผ่อนคลายด่าแตลูกค้าหลาย
ไก่ แต่ว่า แต่ว่าจะเข้าวัดกับพ่อนอกค่ะเนาะเออ
อ๋อ
วัดกับเขา
คัดเข้าวัดเป็นแนวใหม่ดอกค่ะ
มันเหมือนก้อนหินเลยเนาะ อ่อนเลย
นี่เข้าวัดนี่คือ มีอยู่สองอย่างบ่บวชชีก็ไปหม่องนี่แหน่นี่แหน่อย่างเดียวนะคะ
อืม
นี่นี่นี่สันลันแล้ว
ค่ะมามาค่ะมากินน้ำกัน สุดยอดเลยค่ะ ปีนี้ครั้งแรกนะคะนี่ว่าจะสิได้กินนี่เห็ดปวก
เขาเฮ็ดหยังกันน้ออ้าย
ไปดูกัน
จีบกันบ่ อิหยังวะ
ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว โอ้ย จะมีจะมาอีกปะสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
ตาย
แล้ว
จะว่าจะรอเลย
บ่มีเวลาว่างมาหาเลย
อยากกันไหม
อีหยังอีกกัน
อืม
ช่องไหนนั่น
มีความคิดเห็นมาจากไหนเนี่ยครับ
น้องปอน
ถ้าคนสิขอจองน้องขอจองน้องเค้กไว้
โอ้ยร้อน
สามปีคุกคุกคุก
โอ้ยตายแล้ว
มีความคิดเห็นมาจากไหนครับ
ขาย่างเขาคุกแล้วทางนี้
อ่า คำเดียวได้ คำเดียว
โอ้ยตายแล้ว
คุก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 
บ่คุกหรอก
คุกบ่คุกหรอก คุก
บ่คุกหรอก
กะหักเนาะ
ประหารเลย
บ่คุกหรอกพ่อพ่อหูได้
น้องอายุสิบสามปีเอง
ตรงนี้บ่ได้โคกหรอกประหาร
อันนี้ก็ค่อยๆคุยกันไปนะ
น้องแป้งโอ้น้องแป้งวะน้องแป้ง
รักพี่เสียดายน้อง
ยางยาง
น้องแป้งมาอยู่บ้าน
อิหยังวะไอ้เส้นแหม
เขากำลัง
อิหยังดอกเว้ยอุตส่าห์เอาให้แล้วก็บ่ดูแลรักษาแหม
แน่ แน่ เออ เออ
จริงจริง
อิหยังดอกเว้ย
จริงจริงกว่า
เฮ้ย คนเฮามันก็มันต้องมีการ
รอเลือกได้
บ่บ่ข้อยมีเจ้แล้วข้อย
เปลี่ยนแปลงอยู่เนาะ
นี่
มักเจ้ข้อยผู้เดียว
เนาะมีการเปลี่ยนแปลงกันนะแม่นเราอยากได้ย่างสวนกล่องอยู่นี่ไปเอาเลย
รอเลือกได้บอกเลย
อันนี้คือน้อง
บ่ได้ไปหาเดะครับ
เค้กนะครับ
บ่ค่อยได้เข้ามาหา
ใครได้คน
ค่ะ
น้องขนุนไข่
จะซื้อก่อน
บ่คิดฮอดบ่อิหยังเลยบ่
ชื่อจริงชื่อจริง
ฮะ
ฮะ
ชื่อน้อง
บ่มีคิดฮอดบ่มีหยัง
เอาจะเอาความจริงอยู่เหรอ
สวยไหม
เอาความจริงครับ
โอ้ยเด็กหน่อยบ้านกับรถตัว
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นฮอดนะคะ
ก็ ก็ตั้ง
ผมมีความคุยแน่นอน
ขึ้นฮอดแต่ว่าบ่มีเวลาไปหานะคะ
ฮะ คุย
เขาเขาปลาก่อน
แน่ต่างคน ต่างคนต่างเฮ็ดงานไงผมก็ยากงานอยู่ฟาร์มเจ้ก็ยากงานขายของ
เปลี่ยนเปลี่ยนแผนเรียบร้อย อย่าได้แป้งนี่ผมมาเบิ่งได้กว่านี้ตบได้
ช่วงนี้เฮ็ดเกิด
พี่แป้งนะคะน้องแป้งสามารถคอมเมนต์ด่าได้นะลูกนะ
<laughs>
ช่วงนี้เฮ็ดเกิดนะคะ
ด่าเลย
ยากแต่นำเฮ็ด
ด่า
เปลี่ยน
พี่หน่อย
ส่งส่ง
แผน
แปลกแล้ว
ไปให้ให้อยู่ฟาร์มนำแหน่
เปลี่ยนแผนมาจีบน้องขนุนไข่นะครับ
ฮะ
พี่พูดได้กับคุณอันตี
ไปเฮ็ดกินเหรอเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำ
หมายความว่าจะเอาทั้งสองคนไปในการมือแล้วตอนนี้ซีเรียสเนาะ
มื้อใดครับ
ผู้ใด
<coughs> ตอนนี้มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่
ทาวะ
เนาะ
สิท่าแล้ว อาทิตย์เดียวก็กลับแล้วแหม
แต่งงานหรือว่าจะเอายังมาออยเค้กผม
แม่งซนเซียนซนเซียนอยู่บัดนี้โอ้จักช่องใดเป็นช่องใด
เดี๋ยวจะถามเนี่ย เป็นคนแนวไหนเป็นคนแบบใจง่ายบ่
เออ
บ่ถ้าถามน้องโฟน่ะ
จะโดนด่าไหม
ถามน้องโฟน่ะ
อิหยังวะ
ไอ้น้อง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 โฟนี่เป็น้
โอ
เป็นคนนิสัยแนวไหน
มื้อเช้า มื้อเช้านี้ก็ว่าสิเข้ามาหาครับแต่ว่าติดภารกิจ
มีเงิน
ต้นแบบผู้ชายเลย
เห็นน้อง
พาลูกพี่ไปภารกิจอยู่อุบล เออ บัดนี้กลับมา
เป็นคนหัวแข็ง
คนแข็งกระด้าง
ไอ้เซนเลามาส่งน้องโฟพอดีผมก็เลยติดรถมานำ
หัวเย็นหัวกระดาษ เป็น เป็นผู้หญิงที่เซ็กนะคะ
มาหาเจ้โดยเฉพาะเลยนี่
บ่
แม่นครับ
พี่เชนเป็นผู้หญิงที่เซ็กนะ
ก็บ่เห็นกันเนาะเกือบอยู่ป่าเนาะ
มาแต่ป่าบ่ครับนี่
ถึงมาเบิ่งเสือได้เดียว
แต่ว่าคันเบียร์เบียร์นี่กินได้
เบี
<chuckles>
แน่นอน
ยร์เรากิน
มาแต่ป่านะคะหัวกันยิงยิงอยู่
ข้อเราจะ จะหน่อยเลยร้อยเป๊ก
<laughs>
บ้า
มื้อแลงสิได้กินแกงนำบ่ครับนี่
เราไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะเราเป็นคนสุภาพ
เดี๋ยวแม่ก็แกงให้กินแล้ว
พูดน้อยร้อยมาลัย
แกงเดี๋ยวนี้บ่ครับ
แต่น้องโสดนะคะ
แม่นแล้วหาแกงให้กินอยู่หา
โสด นี่ละจอง
โสด
กินอยู่บ่ล่ะ
โอ้สี่โมงแล้ว
จองได้นี่จองได้นี่
หากินอยู่บ่ล่ะหากินนำกัน
เอฟซีผู้ใดสีอ่าจีบแข้งเช่นกับจีบแข้งเลยนะคะเด้อ
ถ้าถ้าบ่ทันเดะครับ ถ้าบ่ทันสิเอาไปส่งบ่
น้องแป้งนี่เตะลงข้าง
โพสต์นี่
ยังสิไปส่งอยู่บ่หน้าบ่หน้า
ข้างเลย
เปิดโอกาสให้แป้งได้เช่นค่ะเปิดโอกาส
ไม่อยากสิมาเลยค่ะพ่อก็ลงของแม่ก็แกงเห็ด
ได้เช่นค่ะ
โอ้ย
ได้เลย
อยู่กินนำกัน
ค่ะ
จะได้กินข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งนะคะ
อืม อ๋อ
สวนกันนะ
คนไหน
สักมื้อหนึ่งกินข้าวกับแกงเห็ดปวกอีกต่างหาก
โอ้ก็เตี่ยวอยู่นี่ไปทางบุญไหมโอ้
อืม อิหยัง
ย
บ่ได้มาหากันโดน
คิดฮอดไง
เออบ่ได้มาหากันโดน
สิสั่งมาหยังก็ฟ้าวสั่งว่าสิไปเรียนน่ะ
ไม่อยากไก่ตายละติ
ก็ ก็ ฮะ ฮะ
อ๋อไปเรียน
แม่นไปเรียน
ไปเรียน
อืม
นึกว่าเป็นหยัง
เหี้ย
ก็ถามเจ้เอา ถ้าไปเรียนเจ้เลาสิคิดฮอดบ่เอา เออ มันยิ่งห่างกันอยู่อะ
ก็ ก็โทรมาแล้วเนาะเออก็
เสียงเขาก็เป็นยังไงวะ
แม่นรึ
ข้อหาเนาะ
ฮัลโหล
โทรหาก็จักสิว่างรับบ่รับ อยู่แต่ในป่า คลื่นก็บ่มี
อยู่ที่ป่า
โอ้ ย
เป็นตัวอย่างวะ อยู่ในป่า
<laughs>
ไปหาเห็ดไปหาเห็ด
บอกอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็อยู่อยู่ช่วงแรกบ่ได้อยู่ในป่าหรอก
อ้อ
ไอ้พวกเห็นที่มังหนาบ่
ไม่ยังเคยออกหากิน
เห็นที่มังหนาบ่ประมาณนี้
ได้อยู่กินข้าวก็พอกับแม่
ครับผม
อืม
อันนี้อันนี้
น่าน่าจะได้อยู่
สักครั้งสักมื้อหนึ่ง
ละลาย
อืม
ไอ้สาธิตแล้วมากินนะดูแห้ง
เออเลน
โอ
เดี๋ยวลองกินข้าวก็
ซาร่า
้
พอกับแม่เบิ่งว่าสิข้าวก็พอกับแม่ได้บ่
สลาม อันนี้ของเรามันเฮ้ย
ต้องลองครับ ต้องลองเบิ่ง
มันเริ่มเร็วแล้วอ่ะ
เออต้องลอง
ถ้าเข้าได้ก็แจ๋วครับ
โอ้ย
อืม อิหยังน้อ โอ้ย มาตรฐาน
โอ้ย
<chuckles>
มันเป็นคือยัง
โอเคครับ มาส่งข่าวเจ้ซื่อซื่อว่า
จะกลับ
ผมสิกลับไปเรียนแล้ว ผมอยู่แค่ ผมอยู่แค่บ่กี่มื้อ อีกจักมื้อ มื้อนี้วันที่สี่ ผมไปวันที่สิบห้า
จะคนหยาดมา
อุ้ยได้อยู่อ่ะ
เออ
เอาอยู่กันได้
นะครับ
อาทิตย์หนึ่งได้อยู่ได้อยู่
ได้
อืมประ
ก็สิฮู้ความ
ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ผู้สาวผู้สาวทั้งคุณงามบ่
งามครับ แต่ว่าบ่สู้เจ้ดอกครับ
เบ้ย
เจด้วย
ผมจริงจังและจริงจัง
เจเลี้ยงได้
แกก็
<laughs>
เจเลี้ยงได้
มาตรฐาน
สวย
ความจริงอย่าบอกนะเดี๋ยวนี้
ช่วยอีหลี
แกก็รักเป็นไหม
ก็จะมาอีก
บ่แม่นบ่แม่นเอาเงินเอาเงินเจนี่ไปให้ทั้งคุณแม่เนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวสิโทรมาขอเอา <chuckles>
แกคนนี้ก็ตายแล้วปะ
เอาเงินเจไปให้ทั้งคุณสาวออแอแอนะคะ
เฮ้ยอันนี้แล้วพอเราเรียนอันนี้เบิ้งเลย
สิโทรมาขอเอาครับ
เออสาวออแอทั้งคุณนะคะสวยมากนะคะ
อืม
ใส่กันกระโปรงพื้อหวาพื้อหวาอยู่ที่ไหนนะคะ
<chuckles>
ใส่ส้นตึกนะคะขี่รถขับงามๆอยู่แถว
อืม
ไปที่ใส่เกือบบวชไปโรงเรียน
พุ่นแล้วค่ะ
ก็สิกลับมาเล่นนำอีกประมาณสิ้นเดือนหรืออาจสิบ่ได้มานะครับ
โอ้ย
แต่ว่ากลับไปสิบห้าบ่ทันได้เปิดเทอมเดะยังมีเวลาโทรหากันอยู่เดะ
เขาก็จะเคยเห็นคนอยาก
เหรอ
แม่น
อ้าวเขาไม่เกิดวันที่หนึ่งเหรอ
บ่มันเป็นแบบ
เขาเปิดวันที่ยี่สิบเก้าครับผมผมเปิดวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนา
ขยะ
แม่นแต่ว่าผมต้องไปอยู่ก่อน ก่อนสิกลับเดี๋ยวเอาแนวมาให้ย้อมผมให้
กินได้กินนานแล้ว
สิย้อมกลับสีดำสิกลับไปเป็นครูล่ะ
มึงไม่สิว่าพีชของเหรอ
บ่ <laughs> แม่นครับเป็นครูครับ
ไอ้เอาไอ้เป็นคู่สมอ คอยนึกว่าจะเป็นพนักงานขายแอร์น้ำห่าง
อ๋อ
มา
แต่งตัวมาว่ามันมันขายเครื่องกรองน้ำนะ
ใส่
แล้วเธอยังไงเนี่ย
มื้อนั้นใส่อั่นชุดชุดประชุมนะเข้าประชุม
เอา
บัดนี้ถ่ายใส่ชุดมาย่างลงไปกองถ่ายเขาว่าแต่พนักงานขายเครื่องกรองน้ำมาดครูบ่มีเลย <laughs> โอเคครับมาได้พ้อหน้าเจ้แล้วก็สบายใจนะครับกูหั้นเว้าพื้นอิหยังไกลแท้โอ้ย
อะไรกิน
เดี๋ยวเรากินข้าวกับพ่อกันแม่
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ ก็มาส่งข่าวซื่อๆครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมให้กำลังใจปอนหมอแคนสายจวดนะครับ
โอ้ย
กินกับจะเอา
ขอบคุณ
ไม่อย่างหรอก
บ่มันมันเป็นความขยะแขยงมากกว่านะ
สำหรับ ทุกคอมเมนต์นะฮะทุก
ก็เย็นนะ
การ Subscribe นะครับ
แบบถ้าจับ
ไม่ค่ะ
ก็เจอกันใหม่นะครับผม
ขยะแขยง
เจ้าใจจะมารักของมันฝากกระทืบคนแล้วก็กระทืบช่องด้วยนะคะ
อีพี หน้านะครับ
กระทืบคนกระทืบคนนะคะเจอที่ไหนก็กระทืบเจอที่ไหนก็กระทืบนะคะแล้วก็ฝากช่องอ
ฝากไล่ช่องมาหานะคะ
f ฟตี้เจอเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ไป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 สิ สิจีบสิจีบน้องขนมไข่แล้วนี่
เจ้าสิฝากช่องเขาบ่เนี่ย
บ่ฝาก
งง
ไม่ต้องไปติดตามนะครับ ถ้ายิงได้ยิงเลยนะครับเชียนจังนะครับ <laughs>
ไม่ไม่ ไม่กดติดตามสองครั้งนะคะพี่เชนกดติดตามสองครั้งเลย
แม่นครับ กดไปแล้วแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งครับ
ตาย
กระดอกกระดิ่งบ่ต้องไปกดครับบ่มีหยังไร้สาระครับช่องนั้นไปแล้วครับ บ๊ายบาย